สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับหน่วยบนสูตรที่8นะครับผมเป็นสูตรเลขดับนะหน่วยบนนะครับสูตรที่8เข้าไปแล้วนะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับผมใช้หลักร้อยบวกหลักร้อยนี่คือสูตรนะครับผม ร้อยบวกร้อยนะครับแนวทางย้อนหลัง10งวดด้วยกันนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่1เมษายนนะครับผมนะมาเริ่มกันเลยนะครับ4 4เป็น8ใน8เป็นเลขดับ6 2 7 0หลักหน่วยเป็นเลข0เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มา16เมษายน2 2เป็น4ได้4เป็นเลขดับ6 7 8 7หลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มา2พฤษภา7 7เป็น14ได้4เป็นเลขดับ6 2 7 2หลักหน่วยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มาวันที่16พฤษภา2 2เป็น4ได้4เป็นเลขดับ6 5 7 9หลักหน่วยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มา1มิถุนา55เป็น10ได้0เป็นเลขดับ6 9 7 2หลักหน่วยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มา16มิถุนา99 18ได้8เป็นเลขดับ6 8 6 1หลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มา1กรกฎาคม88เป็น16ได้6เป็นเลขดับ6 5 1 7หลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มาและก็วันที่16กรกฎาคม55เป็น10ได้0เป็นเลขดับออก7 2 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มา1สิงหา77เป็น14ได้4เป็นเลขดับ6 2 6 1หลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มา16สิงหา2 2เป็น4ได้4เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ